ตาย สายเงาเม็ดกลัวโอ
โอ้
ยออก้มาแล้วครับผม
ย
ออกมาแล้วนี่ดิ สวัสดีครับ พ่อกับ บ่าวเคยเล่าอีกครับนี่ หลายมือครับบ่ได้พ้อกันสองสามมือแล้วนะครับหลังจากที่ ปลูกมันฮ้อนแต่แล้วครับผม มื้อนี้นะครับกสิพา พี่น้อง มาเบิงเซียนปลาไหลเพิ่นว่าเพิ่นว่าเซียนปลาไหล เพิ่นสิมาพามาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิงครับว่าสิหมานบ่นะครับเนาะไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปหาเซียนเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับนี่คือเซียนครับผมเซียน
สวัสดีครับ นี่ก็มาใส่ปลาไหลนะครับเด้อ
เซียนเซียนมาจากร้อยเอ็ดครับพี่น้อง จากหนองพอกครับมาใส่ปลาไหล
ลุ้นน้ำกันครับ
เบิงเบิงมามาเบิงมาเบิงครับมาเบิง เบิงเซียนมาใส่เอาเนื้อยังใส่
เงียไก่นะครับเด้อ
เนื้อไก่
ลองเบิ่งเงียไก่
ไก่ครับผมเนื้อไก่
เงียไก่ลองเบิ่ง
ใส่เนื้อไก่นะครับเนาะ เบิ่งวิธีการเสียบของเพิ่นครับ ใส่ลายบ่
เต็มหมากเบ็ดเลยครับ
ใส่เต็มหมากเบ็ดเลย
อืม
เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งใส่หูมันนะ
นี่
โอ้นี่ครับหู
นี่หูปลาไหลเลยครับเด้อนี่
นี่หูปลาไหลครับเพิ่นว่า เสียนมันใส่แล้วครับพี่น้อง จักหน่อยครับมาถารุ่นน้ำกันครับผมหมานโมมาน เพิ่นว่าเด็ดหูนี่เพิ่นว่าเด็ดเพิ่นว่า
นี่เด็ดเด้อครับเด้อ
เด็ดเพิ่นว่าเด็ด <laughs> ถารุ่นอย่างเดียว <laughs> เบิดแล้วบ่มีอีกอยู่บ่ โอ้มี ยังหายอยู่
ไปเบื้องหลังใส่ไปแล้วครับอยู่หัน
มาครับบัดที่นี่ ได้เวลายามเมืองแล้ว หลังนี้หลังแรกครับ ไปเบิ้ง เดี๋ยวให้เพื่อนพาไป รอบนี้รอบยามครับหลังจากที่เขาใส่แล้วนะครับใส่เบ็ดแล้วไปยามเมืองซะก่อน ให้เซียนเพิ่นพา
เห็นบ่
ใส่ เป็นได เป็นได คืออยู่
เรียบร้อยครับพี่น้อง
เรียบร้อยวะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยงานนี้เรียบร้อยครับผม
มาแล้วสามตึงๆวะ
เซียนครับเซียนเซียนเซียน เซียนจากโรเอสพี่น้องเลย โอ้สายตึงๆใส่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  นี่ครับ
นี่แหละครับเบิ้งนะครับเด้อ
เบิ่งกันจ่าๆเลยครับผม
สวนนะครับสวนกันยกไว้ก่อน
เอาเลยครับเอาแล้ว สวนสะกอนครับพี่น้องยุกอเตยครับพี่น้องเอ้ย ยุกอเตย
โอ้คือติด
ปัดเป็นไง คือบ่
ติดวะ ของอยู่วะ
ของหักเตยบ่ฮึ มันอยู่กอเตยครับพี่น้อง
โอ้ โอ้สู้ครับสู้สู้
โอ้เป็นยังไงบัดนี้ สู้สวนบ่
สิเดคุดสิเดคุดด้วยครับ
สิได้ขุดบ่
หูใหญ่อยู่ครับ
เอาขุดขุดก่อนครับพี่น้องขุดก่อน มันขุดแล้วตอนนี้เซียนกำลังลงมือขุด <laughs> รุ่นครับมารุ่นน้ำกันครับพี่น้องหมานบ่รุ่นน้ำกันครับรุ่นน้ำกัน
รุ่นครับรุ่นน้ำกันครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ยเหงื่อย่อยเลยวะ
<laughs> ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เซียน เซียนเหงื่อแตกเลยเว้ยอืมเพิ่นว่าได้แท้เพิ่นว่าเพิ่นว่าได้แท้เพิ่นว่า เอามาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง เพิ่นว่างานนี้บ่ตัวเพิ่นว่าหมานเพิ่นว่าเอาบัดทีนี้ แหวกป้าเตยดูล่ะเห็นไอพี่น้องเห็นน้ำ เบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง ถารุ่นครับถารุ่น
นะครับเบิ่งเด้อ
สายบ่ต้องห่วงครับสายพี่อีครับผม สำหรับสายนะครับเนาะเป็นสายพี่อีบ่ต้องห่วงเลยครับเพิ่นว่า ปัญหาอยู่ที่เบ็ดบ่
ปัญหาอยู่ที่เบ็ดเด้อ
ปัญหาอยู่ที่เบ็ด ถารุ่นครับถารุ่น อืม อยู่ก่อเตยนี่แล้วมันติดหักเตยแล้วเรามันสิยากเนาะ
ยากอยู่ครับ
สายสายเงาบ่
ตัวนี้สายยาวด้วยตัวนี้
เป็นเม็ดบ่
เม็ดกลัวครับ
โอ้สายเงาเม็ดกลัวพุ่นน่ะปัดโธ่
ตัวนี้เม็ดกลัวนะครับเด้อ
ตาย สายเงาเม็ดกลัวโอ้ยโอ้ย
ตัวแรกครับตัวแรก ออกมาแล้วครับผม ไหนล่ะ ยกโซ่งเลยล่ะ
ออกมาแล้วครับผม ได้ล่ะ ยกโชงด้วยล่ะเอาขึ้นใกล้ๆเจ้าของด้วย ตัวแรกครับ
เบิ่งครับเบิ่งครับผม
<laughs>
พอดีงามๆเหรอครับ
ตัวงามๆเลยเนาะ เอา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 
งามๆครับงามๆ
ถ้ารุ่นอีกต่อไปครับสิหมานบ่บัดที่นี่หมานแล้วครับตัวแรก
มันครับ
หมานหมานครับหมานหมานหมาน เดี๋ยวน้ำขึ้นบกก่อนครับพี่น้อง อยู่กลาง เป็ดพอหุ้ยแล้วบ่ พอเลยครับพี่น้องเดี๋ยวให้พี่เบิ้ง ให้เบิ้งน้ำแน่ให้เบิ้งน้ำแน่ ใส่หูนะ โอ้ยกนิ้วเลย ใส่
แม่ปูมัน
โอ้แม่โปเพิ่นว่ะ
แม่ปูมันหิน
ปลาโทน้ำโยบทั้งหมดเลย
อืม หายหาย
เอามีเอาเอาซ้ำนั่นใส่ก้อนนั่นเอาใส่ใส่ก้อนเขาหาเหงื่ออีกสักก้อน โอ้เหงื่อเบิดบ่เฮา
เนี่ยแบบ
เหงื่อเบิด
จนท้ายจน
เอาซ้ำนั่นแหละเอาซ้ำนั่นแหละนะ
เอาติดกัน
เอาซ้ำนั่นละ เดี๋ยวใส่ใส่ก้อนพี่น้องเหงื่อบ่หลาย เหงื่อเลือดหน่อยนึง
ไม่เงี้ยนี่
นี่เด้นี่กันไอ้ไม่ดิ โอ้โห อยู่ต่อครับพี่น้องเลย
ไปยังไง โอ้โจกอย่าง
โอ้
โจกอย่างมันดูดจับ
โอ้
โอ้ยลูกของเนี่ย
ปลาลูกคอก โอ้โอ้แม่แม่มันเอ้แม่มันลงหันอยู่นี่นะปลาลูกคอกเนาะ
ลูกคอก อืมแล้วมันสวบอยู่อย่างไร
เบิ่งพี่น้องยบยบยบปลาลูกคอก บ่สนครับปลาลูกคอก สนปลาไหล <laughs> เอาตัวนี้ดีกว่า
ใส่แล้วเด้อครับใส่แล้วเด้อ
เอา ถ้ารุ่นครับตัวนี้ไม่รุ่นไม่รุ่นครับตัวนี้ เพิ่นว่าดูดมือเพิ่นพร้อมว่าหันว่าหันตอดมือเพิ่นว่าหัน ของแท้ได้เพิ่นว่า ตอดมือเพิ่นพร้อมว่าหันนี่ เมียนล่ะ เบ็ดก้อเขาอันนี้
มันบ่มันบ่ออกมันบ่ออก
ออกไปละ
ออกแล้วออกแล้ว โอ้ตัวนี้ที่เด็ดอยู่ครับ
ที่เด็ด ที่เด็ดครับที่เด็ด หลังสุดท้ายบ่นี่หลังสุดท้ายเนาะ
มาเมื่อ มาหลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย
หลังสุดท้าย
โอ้
เอาถารุ่นครับพี่น้อง ตอนนี้ครับเป็นเวลายามมื้อแลงครับผม
ใส่ไปยังใส่ไปยังมือแรงเหรอครับตัวนี้
แต่เป็นกำลัง ใส่ยามมื้อแลงเนาะเดี๋ยวทำถารุ่นกันอีกจักหน่อยถายามเบิ่ง จักหน่อยให้มายามเบิ่งจักหน่อยถาเบิ่งจักหน่อยครับพี่น้อง ครับ บัดนี้เบ็ดก็ใส่แล้วเหรอครับพี่น้องแต่ว่ามันค่ำสิพากันเมื่อก่อนมื้ออื่นเช้าเพิ่นว่าบ่มื้ออื่นเช้า
มื้อเช้าครับมื้อเช้ายังมายาม
มื้อมื้อเช้าจังมายามเพิ่นว่า
มายามพร้อมกันครับมื้อ
ถ้ารุ่นตอนเช้าครับพี่น้องแต่ว่าตอนตอนเฮาใส่นี่ได้ตัวหนึงเนาะ
ครับ
ได้ตัวหนึง นี่ครับได้ตัวหนึง
ตัวหนึ่งงามๆนะครับ
ได้ตัวหนึง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้านะครับเนาะมื้ออื่นเช้าเฮาสิ มาลุ้นอีกเทื่อนึง ถ้าเบิ่งยามมื้อเช้าครับพี่น้องบ่ทีนี้หลังจากเฮาใส่แล้วแล้วเบ็ดกับบ่กี่ตาดอกครับแต่ว่า เพิ่นว่าเด็ดเพิ่นว่าเด็ดกับเด็ด จังทารุ่นน้ำกันครับพี่น้อง มื้ออื่นทารุ่นน้ำกันครับพี่น้อง สวัสดีครับ พ่อกับ พ่อกันยามมื้อเช้าครับมื้อนี้ ตามนัดครับพี่น้อง ที่เมื่อวานเนาะได้มาใส่ เบ็ดปลาไหลไว้เลย ก็คือตอนเช้า สิมายาม เพราะว่าเมื่อวานว่าสิมาถ่ายยามยามแลงมันค่ำก่อนครับพี่น้องเพราะว่าใส่ยามมื้อแลง ก็เลยบ่ได้ยาม มื้อนี้สิมายามยามมื้อเช้าครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับ ให้ผ่านเพิ่นพายาง ไปครับนำไปเบิ่ง นี่ครับผ่านเพิ่นกำลัง ไปแล้วครับ ไปกอเตยครับไม้แรก กอเตยซะก่อน มองที่เอา ยามแรงเอาตัวหนึ่งหั่นละเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งก่อน เป็นได คืออยู่บ่ คืออยู่บ่หรือจังได คือมิดซีรี
ออกนอกเว้ย
หึ
ออกนอก
มันดึงออกนอกบ่ ลุ่นมึงพี่น้อง พี่
โอ้บ่ถือกว่ะ
บ่ถือกโอ้มันพาสายออกมาข้างนอกอีกข้างหนึ่งบ่ โผล่มาพี่เลยเนาะ โอ้
แม่นอยู่บ่
หึ มันบ่แม่นหูอีปูเนาะ
บ่บ่บ่
ดึงมาเบิ่ง เมื่อวานก็ได้นี่นี่แหละครับตัวหนึ่ง อยู่คนละข้างกัน มื้อนี้เลยมาใส่อีกข้างหนึ่ง
โอ้บ่ถืออีก
บ่ถือครับ บ่ถือบ่ถือบ่ถือ มันกินเหยื่อซื่อๆโอ้แสดงว่ามันกินเยอะเนาะโอ้มันเกี่ยวเหยื่อพุ่นน่ะมันหลุด
อืม อืม
โอ้มันหลุดพุ่นผมเกี่ยวเหยื่อ
มุนเบิดใจ
เอเล่เลย มันหลุดหลุดครับพี่น้องหลุดหลุด เกี่ยวเหยื่อเอาซั่น
โอ้ยบ่ถือของ
อืม เอาถ้ารุ่นหลังต่อไปครับบัดที่นี่ หลังนี้บ่ถือ
ไปลงมาปลาอยู่ในนี่ไปเก่าแล้วเนาะ
อืมปลาฝายนี่ละปลา ปลาน้อยครับพี่น้องเอ้ยปลาบ่อนซะนะเดี๋ยวมาเบิ่งอีกไม้หนึ่ง ไม้ต่อไปครับพี่น้อง เป็นไม้ว่าไม้หูใหญ่ละ ใช่ละ ฮะ
อันนี้บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่บ่
บ่
โอ้ลืม ถอนทิมย่ำเลย ตามไปพี่น้องตามไป ตามเซียนเพิ่นไปสระพูนครับสระที่ แนมเห็นบ้านนะครับ เอาครับมาหอด มาหอดไม้ที่ เพิ่นมั่นใจแล้วเพิ่นยกโป้งวันนี้ ยกนิ้วเลยว่าซั่นหูนี่ ตามไปติดๆเลย มาเลย ไม้มั่นใจเฮา ฮะ ไม้นี่ โอ้สายเข่ง เป็นไง
อยู่ให้บ่
สายเข่ง
โอ้คือมาสิเนาะ
โอ้ย เอาไปบักเหย้า
เอาเข้าจนสุดสาย
เอาเขาจนสุดสายบ่ถือพี่น้องเลย เปลี่ยนเหยื่อของดูล่ะเอาเหยื่อเอาเหยื่อใหม่ใส่
บ่ได้เอามาแล้ว
บ่ได้เอามา
อืม
บ่มีบ่มีอันอื่นนี่บ่
บ่กินเขียดบ่
หมอบ่กินเขียดบ่สงสัยเนาะดึงจนสุดเนาะ ดึงสายจนสุดพี่น้องแต่ว่าบ่ บ่กิน เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อใส่ใหม่ดู สรุปผลงานครับมื้อนี้บ่หมานครับพี่น้อง ได้ตัวเดียวสำวานเลยเซียนบ่หมานเลยมื้อนี้เหยื่อบ่กิน
บ่ได้จักตัว
เอาเหยื่อเขียดใส่บ่กินเดี๋ยวไปหาเหยื่อใหม่เพิ่นแก้มือใหม่บ่
เกี่ยมือใหม่มื้อหน้า
แก้มือใหม่เพิ่นว่าเดี๋ยวเอาหมูมาใส่ว่าซั่นนี่เห็นเวลาหูอยู่เพิ่นว่า เดี๋ยวสิ หาเวลามาแก้มือพี่น้องว่าซั่น สรุปก็คือบ่หมานครับมื้อนี้บ่ได้หยังได้ตัวเดียวแต่เมื่อวานนี่ล่ะ บ่หมานเอาใหม่เอาใหม่ ครับ
นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากซ้ำนี้แล้วก็ครับผม ฝากกดติดตาม กดซับตะไคร้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ บ่าวไข่ลาวพร้อมกับเซียนใหม่เพิ่นครับ
ครับผม
มือ
บ่หมานครับบ่หมาน
มือ มือเบ็ด <laughs> บ่หมานว่าท่านยอมรับแล้วว่าบ่หมานมื้อนี้เอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ